วันนี้เรามาเปิดไพ่ขลังกันนะคะ พลังงานไพ่5ใบอยากจะสื่อสารอะไรนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เป็นพลังงานของทุกคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ เราไปเติมไฟกันมาแล้วเนาะนะคะ ใครที่ เติมไฟ ใครที่จุดผางประทีป ใครที่จุดไฟ จุดเทียนนะคะ เมื่อวันที่ 14 ที่ผ่านมานะคะ ก็นี่คือพลังงานของคุณด้วยเช่นกัน คนที่มาเจอคลิปนี้ โอ้โห ไปน้อมรับพลังงาน ไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะ ไพ่สุมไฟ ไพ่ไฟนะคะ ไพ่ของการเติมพลัง เติมไฟ เติม energy เติมพลังงานให้ตัวเองนะคะ พลังงานนี้นะ ก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีม้าไฟนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานไฟ เป็นพลังงานความร้อนแรง เพราะฉะนั้นระวังคำพูด ระวังอารมณ์ในช่วงนี้นะคะ เพราะหลัง อันนี้ตรุษจีนแล้วเนาะ หลังตรุษจีนไปก็จะเป็นม้าไฟแบบเต็มตัว เพราะฉะนั้นนะคำพูดนะ อารมณ์นะ ให้เราแบบเบาๆนะคะ มันจะมีความเครียด มันจะมีอารมณ์ร้อนแรงเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นไพ่ของการเฝ้าระวังด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของ การแนะนำนะ ถ้าถามในเรื่องของการ เสริมพลังชีวิตก็คือการจุดไฟ จุดเทียน จุดผางประทีปนะคะ จะช่วยเติมพลังงานเติม energy ของเราเข้าไปนะคะ พลังงานสิ่งที่ไม่อยากให้ทุกคนระวังหลังจากนี้นะคะ มันไม่ใช่ความบังเอิญนะ เพราะไพ่3ใบมารวมกัน 1 ไพ่เสแสร้ง 2 ไพ่หักหลัง แล้วก็ 3 ไพ่พลิกแพลงนะคะ พลังงานเนี่ยเสแสร้งขึ้นมา คุณต้องระวัง คุณต้องระวังตัวมันมี2นะคะ 2 ความหมาย 1 คือระวังในเรื่องของคนที่เข้ามาหาเรานะคะ มีผลประโยชน์ มี ต้องระวังคนใกล้ตัวหรือ ความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ อาจจะทำให้มันเป็นไพ่เฟกอะค่ะเนาะ ก็ระวังพลังงานนี้นะ พลังงานความไม่จริงใจนะคะ การโดนหักหลังเนี่ยนะคะ ต่อหน้าดีลับหลังนะคะ เห็นไหม ก็ให้ระวังตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าฟังเพื่อเป็นแนวทางเราจะได้ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ได้ให้คุณกลัวนะ อันนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะคะ ที่จะเข้ามานะ ในเรื่องของ การถูกนะคะ พาอาจจะช่วงนี้อาจจะระวังในเรื่องของการลงทุน ระวังในเรื่องของ การให้ใครยืมเงิน หรือการค้ำนะคะ เอกสารอะไรใดๆ ในเรื่องของธุรกรรม คุณต้องระวังในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ สถานการณ์พลิกแพลงนะไพ่เสแสร้งขึ้นมาอีกนัยหนึ่งคือไม่ว่าสถานการณ์อะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณหลังจากเนี้ย มันจะจัดการได้คุณอยู่ได้ทุกสถานการณ์นะคะเพราะฉะนั้นไพ่หน้ากากขึ้นมานะคะก็ให้เขาเรียกนะปรับตัวนะถามว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาควรจะประพฤติตัวยังไงควรจะทำตัวยังไงนะคะก็ อย่างที่บอก ในดีมีเสียในเสียมีดีไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์คุณ มันเป็นไพ่ของการเสแสร้งนะมันอาจจะไม่ใช่คนที่เข้ามาหาคุณเสแสร้ง ทั้งหมดแต่คุณเองอาจจะแบบว่าบางคนอาจจะแบบ นะคะพลังงานของการเสแสร้งขึ้นมาบางเรื่องบางอย่างนะคะมันเป็นพลังงานของเฟกนะคะเป็นพลังงานของความไม่จริงใจเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะไพ่ขึ้นมาแบบนี้อยากจะให้คุณ เวลาที่เจอสถานการณ์อะไรขอให้คุณ ปรับตัว ให้เข้ากับสถานการณ์นั้นนะอาจจะไม่ใช่การที่ไม่จริงใจนะแต่เราอาจจะต้องระวังตัวมากขึ้นเวลาที่จะคุยกับใครเวลาที่จะ ทำอะไรนะคะแล้วพลังงานพลิกแพลงขึ้นมามี่เชื่อว่าไม่ว่าสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณหลังจากนี้ คุณจะสามารถที่จะ ผ่านมันไปได้คุณสามารถที่จะพลิกแพลงสถานการณ์นั้นไปได้นะคะแล้วสุดท้ายไพ่ ฟังมาถึงตรงนี้นี่คือคำอวยพรของคุณเงินนะคะ ทรัพย์สมบัติ ที่ดิน นะคะอสังหาบ้านรถ พลังงานทรัพย์สมบัติขึ้นมานะคะพลังงานของ ของขวัญข่าวดีนะคะบางท่านอาจจะใช้เงินก้อนโตเงินก้อนใหญ่ในการสร้างบ้านในการซื้อบ้านในการซื้อที่ดินนะคะหรือบางท่านอาจจะขายบ้านนะคะขายบ้านได้แล้วอาจจะแบบ พวกที่ดินต่างๆนะคะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์คือ มีโชคเข้ามาในเรื่องของ การซื้อขายที่ดินนะคะอันนี้เป็นพลังงานที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะแล้วก็แล้วแต่คุณจะแบบเขาเรียกอะไรนะอธิษฐานหรือว่ากำหนดเองว่าพลังงานนี้จะอยู่กับคุณนานแค่ไหนนะคะอันนี้เป็นพลังงานโดยรวมแต่มี่เชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้ามาเจอคลิปนี้แล้วเข้ามาฟังนะเพราะฉะนั้นนี่คือพลังงาน สำหรับคุณโดยตรงนะสิ่งที่ต้องระวังคือ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือ ความสัมพันธ์นะคะ บางทีมันมาเพื่อดีนะใครที่ไม่ได้จริงใจใครที่ไม่ใช่นะคะก็จะถึงเวลาที่จะแยกย้ายนะคะจะหมดวาระนะคะเนี่ยพลังงานนี้ขึ้นมานะ พลังงานคนที่ ไม่ใช่พลังงานเดียวกันกับเรานะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียใจการที่เราเจอใครสักคนหนึ่งนะคะไม่ใช่ความบังเอิญจะดีหรือไม่ดีก็ตามนั่นแปลว่ามีอะไรบางอย่างที่ต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะถ้าคุณเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมนี่คือพลังงานที่ไม่ใช่ความบังเอิญที่คุณได้เข้ามาเจอคลิปนี้แต่จะมีความโชคดีค่ะนะคะไม่ว่าจะเจอเรื่องราวเจอผู้คนเจออะไรก็ตามคุณ ลุกขึ้นได้นะคะคุณเติมพลังงานให้ตัวเองนะคะขออีก3ใบนะมาดูกันมีพลังงานอะไรที่อยากจะสื่อสารนะคะ ไพ่ผูกมัดไพ่ใบนี้ขึ้นมา อย่ากักขังตัวเอง อุ้ยไพ่รวย ไปน้อมรับเลยค่ะ ทั้งทรัพย์สมบัติทั้งรวย ทั้งโชคลาภทั้งการเงินนะคะ แล้วใบสุดท้ายองค์พ่อพระพิฆเนศขึ้นมา ความสำเร็จความสมหวังนะคะ สติปัญญานะ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ต้องใช้สติปัญญาในการใช้ชีวิตนะคะ องค์พ่อขึ้นมา คนที่มีครูบาอาจารย์ คนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา คนที่ เป็นลูกรัก เป็นคนที่บูชาพระพิฆเนศอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะเตือนหรืออยากจะแนะนำก็คือ บางทีบางปัญหา เราอะแก้ไม่ได้ แต่คุณเห็นไหม คุณยังกำอยู่ จริงๆมือตรงเนี้ย จริงๆอะไรก็ตามที่มี ที่เชือกผูกมัดคุณ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องกำมือ คุณสามารถที่จะ แบมือได้ คุณสามารถที่จะปล่อยตรงนี้ได้นะคะ อย่าให้อะไรบางอย่าง อย่าให้พันธสัญญาบางอย่างมาทำให้คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย ไพ่ผูกมัดขึ้นมา อย่าให้ใครหรือเรื่องใดก็ตามมาทำให้ชีวิตของคุณแบบไปต่อไม่ได้นะคะ อันนี้คือไพ่ที่อยากจะสื่อสารกับคุณเนาะ พลังงาน 3 ใบนี้ คนที่มาเจอคลิปนี้ ไพ่ทรัพย์สมบัติขึ้นนะคะ บ้านรถ ที่ดินนะคะ โฉนดที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ ไพ่รวย ไพ่โชคลาภ ไพ่ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ไพ่ของการแบบมีความโชคดีนะคะ ในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของการใช้ชีวิตและองค์พ่อพระพิฆเนศขึ้นมา คนที่มีครูบาอาจารย์นะ คนที่มีความโชคดี คนที่จะผ่านพ้น วิกฤตปัญหาเหตุการณ์สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ ขอแค่มีสติ ขอแค่ตั้งมั่นอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องนะคะ องค์พ่อถ้าองค์พ่อขึ้นมาเนี่ย ทุกอย่างจะราบรื่นจะปลอดภัยนะคะ แล้วก็จะโชคดีนะ เพราะฉะนั้นน้อมรับพลังงานนะคะ ใครที่มาเห็นคลิปนี้วันที่ 14 มีนาคมนะคะ จะเป็นพิธีการจุดผางประทีปนะคะ ในวาระที่ 3 ของปี 2569 ท่านที่สนใจนะคะ ก็ร่วมได้นะ ค่าครู 114 บาทเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นทักทางข้อความเท่านั้นนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้นี่คือพลังงานของคุณ น้อมรับพลังงานความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์สติปัญญานะคะ อะไรที่ต้องระวังเราก็ระวัง อะไรที่เป็นความโชคดีเราก็รับพลังงานนี้นะคะ เพื่อที่จะดึงดูดความโชคดีนะคะ ไพ่ขลังมีบอกเลยว่า แน่นอนของจริงนะ ใครเชื่อนะคะ รับคำทำนาย ถ้าไม่เชื่อคุณเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ